ดีครับ วันนี้ได้เวลามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แล้ว พบกันกับช่องความรู้มีไว้แบ่งปันนะ น้ำมันเกียร์3 ลิตร ก็เลือกเกรดให้เขาดีนะฮะ เรามาลุยกันเลย เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ผมใช้แค่ ตัวนี้ครับ หัวบล็อก หัวด้ามบล็อกนี้ครับ เพราะว่าของเชฟมันจะเป็น เหลี่ยมนี่ครับ เป็นเหลี่ยมแบบนี้ครับ อันนี้ลำบากนิดนึงครับมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ต้องหาซื้ออะไรมากมายครับ หัวบล็อกนี่เลยครับ ยัดเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวนะให้ดู ยัดเข้าไป ลำบากนิดนึงครับ ถ่ายคนเดียว ดูฝั่งนี้ครับ อันนี้มุดมาแต่รถก็จะ เห็นนะฮะ ก็จะเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย ผมก็ใช้หัวบล็อกตัวนี้แหละครับ ยัดเลย มันจะได้พอดีเป๊ะครับ เห็นไหม พอดีเป๊ะเลยครับ แล้วก็บิดเลย นี่ฮะ พอดีเลยนะครับ ใช้แค่ตัวนี้ครับ มาลุยกันเลยฮะ เปิดปล่อยให้เขาไหลให้หมดนะครับ ของผมก็จะใส่นิดนึงเขา ใช้งานน้อยครับ แต่เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องเปลี่ยนเขาทิ้งนะครับ ลำบากนิดนึงฮะวันนี้ นี่ถ่าย ออกมาแล้วนะฮะ ก็จะดำนิดนึง ก็ ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ผมใช้แค่ตัวหัวบล็อกนี้ แล้วก็มีถัง ตัวนี้แค่นี้เองฮะ ส่วนมันเครื่อง ผมจะเลือกเอาเกรดที่มัน นี่นิดนึงครับ แค่นั้นเอง มันแล้วแต่คนนะ บางคนก็ ใช้อีกยี่ห้อหนึ่งแต่ผมหา ซื้อได้ ยี่ห้อนี้ครับ มันเป็นน้ำมัน เกียร์ประมาณเกียร์ออโต้ครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ใช้ตัวนี้เปิดถ่ายทิ้งครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเติม ถ่ายออก เสร็จเติมเข้าแค่นั้นเองฮะ ไม่ได้ยาก แค่เติมให้ล้นนะครับ แค่นั้นเอง เมื่อมันเต็มมันล้น เราก็ ปิดฝา ปกติ ไม่ได้ยากครับ แค่มีแค่นี้ฮะ หัวบล็อก เลือกน้ำมันเครื่องที่ ได้คุณภาพดีนิดนึง ครับ แล้วก็ถัง ปั๊มลม แค่นี้ครับ มาลุยต่อ มีตัวถังลม เหมือนผมเนี่ยครับ มันจะสะดวกครับ ง่าย แล้วก็ปิดฝา ตรงข้างล่างให้เรียบร้อย แล้วก็ แย่สายเข้าสายข้างบนปึ๊บ โยงถัง อยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวเราปั๊ม แค่นั้นเองครับเอาจน เขาเต็มฮะพอเขาเต็มเสร็จเขาจะล้นออกตรงนี้แค่นั้นเองฮะแล้วก็ปิดฝาปกติ เรียบร้อยครับ ไม่ได้ยากครับพี่ๆเพื่อนๆทำได้ครับ ทำเองก็ได้ครับ แต่เลือกเอาน้ำมัน ของเชฟเราเลือกเอาน้ำมันที่เกรดดีนิดนึงฮะก็ถามร้าน ก็ได้ครับว่า น้ำมันตัวไหนเหมาะสำหรับรถเราครับ ลุยกันเลย แค่นี้ครับ ปั๊มอย่างเดียวครับ ทิ้งไว้ครับ ผมใช้ทั้งหมด3 ลิตรนะครับ มันก็จะดูดของมันไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะดูดเข้าไปในนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปเทอะไรให้ยุ่งยากเลยครับ มันมีถังเนี่ยช่วยได้เยอะครับ เราก็แค่เติมให้ล้นนะครับ ล้นก็คือเต็มแล้วครับ แค่นี้เอง ปิดฝาได้เลย ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยากฮะแบ่งปันความรู้กัน ก็ เราเลือกเอาน้ำมันที่ เหมาะสมกับรถของเรานะฮะ เราเลือกแค่นี้เอง แล้วก็ใช้ตัวหัวบล็อก ที่ เป็นทางใช้ทางด้ามเลยฮะ ไอตัวด้ามบล็อกอะง่ายๆนะแค่นี้ฮะ ถ้ามีถังสูบเหมือนผมก็ง่ายไปอีกแบบฮะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ กับ การดูแลรถของพวกเราเองเชฟโคโลราโดฮะ แบ่งปันความรู้ครับ ขอบคุณพี่ๆครับ สวัสดีครับ